หน้าเละมากเมื่อกี้ ขอลอง หรือว่าจะเอาฟิลเตอร์ <laughs> พี่เบิ้ง
ถูก
อุ้ยตามมาจริงด้วยน่ารักมาก เพียงโซดาเข้าอารมณ์พัน เพื่อนกินหาไง มาแล้วขอบคุณทุกคนนะคะ กำลังสิพิมพ์หลุดจอย <laughs> พิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่มาคุยกันในนี้พี่
ผู้ใด อันนั้นเนาะ
แมน มาจากต่อต่อเลยน่ารักมากค่ะ ขอบคุณนะคะ กดติดตามไปด้วยนะคะ สรุปกับพี่แต่ผู้ติดตามเนี่ยคือเขามาเบิ่ง ปกติอะถ้าหนูมาไลฟ์ไอจีอะหนูจะเป็นแบบว่า รู้สึกไลฟ์เดิร์กนะแม่ จะไลฟ์แบบช่วงแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งเลย แล้วก็นอนกันหมดแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ต้อง
วันนี้แต่งแบบ fierce ๆนะคะ วันนี้ จะได้มาแถวปทุมไหมเนาะเหมือนเหมือนจะมีนะคะแม่นว่าพี่เออวันที่ห้าค่ะ
วันที่ห้าครับ
วันที่ห้าอยู่แถวปทุมเลย โอ้ยเสียงกระเดื่องขอยอยากลูกเต้นเด้ วันนี้มีคอนไหมคะ มีค่ะ วันนี้มีเอ่อ ที่ศรีสะเกษอ๋อในห้างให้ลงไหมเอ่อคุณพ่อไม่ปิดกั้นอยู่แล้วค่ะ เรื่องนี้คือคุณพ่อโทรมาถามเลยว่า ยู่เอาไหนยู่แบบว่าสะดวกบอหรือว่าแบบจังไดลูกอย่างสินะหนูก็เลยอ๋อพ่อหนูยังแบบยังยังไม่พร้อมอะไรเงี้ย แล้วก็ ไม่มั่นใจว่าถ้าถ้าเกิดว่าหนูลงแล้วแม่แม่จะเอ็นดูหนูหรือเปล่าหนูก็เลยไม่กล้าลง เพราะหนูกลัวแบบว่า เออนั่นแหละ สวัสดีคุณบอลยูนานหน้าแน่นเฟียสสุด ทีมงานน้องยูรับคอนวอยมาจ้า เออพี่เดี๋ยวเผื่อฟอร์มเหมือนแดนเซอร์ชายก็มา <laughs> แต่ไม่เอาชายแท้นะ
หลับตาลง
ไม่เอาแดนเซอร์ชายแท้นะ ไม่รับชายแท้เพราะว่าวงเราชายแท้เยอะแล้ว สวยมากน้องอยู่ว้ายังแต่งไม่เสร็จเลย How was your day แชทหลังบ้านได้ไหมลูกได้ค่ะ ทักข้อความมาเลยค่ะเดี๋ยวหนูไปไปตอบนะคะ แต่ว่าไอจีหนูแปลกแห้งเพราะว่าข้อความมันบ่ขึ้นอะ สิบ่คือ อิหยัง สิบ่คือติด ลิปคือติดมือพี่เฟิร์ส ฮะ อ๋อ ฉันชายแท้มากจ้ะ
รีบ
รับสมัครคนหิ้วกระเป๋าไหมคะอยากไปหิ้วกระเป๋าข้างๆคนสวยโอ้โหเผื่อจะได้ความงามติดมาบ้างป้า แม่จะพากลับมาดังอีกรอบอุ้ยขอบคุณมากค่ะแม่ เป็นชาย
อ๋อรีบอันนี้ฟิลเตอร์
เป็นชายแท้ที่ แต่งหญิงนิดหน่อย <laughs> โอเค นี่แหละ นี่คือคอนเซปต์แดนชายของหนู ต้องแต่งหญิงได้ แล้วก็ต้องแบบว่าต้องเป็นอย่างเงี้ย นี่ นิ้วก้อยต้องขึ้นมาแบบนี้เวลาเต้นอะไรเงี้ย ต้องต่อเล็บพร้อมเด้แดนเซอร์ใช่นะ
ถูก
ต้องเล็บจิ๋วนะ เล็บจิ๋วไม่รับ <laughs> ยูกิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนอย่าตกใจนะ มันมันไม่ได้ดำขนาดนั้นหรอกมั้ง มันก็ดำอยู่อะ เดี๋ยวรอแต่งเสร็จก่อนแล้วทุกคนจะอู้
ไม่ดำ
ยูกิแต่งหน้าให้ยูนานเนี่ย เอาจริงไหมล่ะ กล้าให้แต่งไหม โอ้เข้าตา กล้าให้ก็กล้าแต่งจ้า
มองตรง
ตอนนี้เรากำลังเขียน เอียงก่อนอีไลเนอร์ เขียนให้มันหน่วยใหญ่มากขึ้น เพราะว่าตาเราเท่า เม็ดบักแตงโม ในไลฟ์สดมีใครตาตีบเหมือนหนูไหม ก็เลยบอกว่าไม่จ้า สวัสดีพี่เปตองค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะทุกคน มันยังไม่ติดขนตา นี่แหละมันไม่ได้ มันไม่ได้ดำเหมือนในกล้องหรอกมั้ง มั้ง
ไม่ได้ด
ไม่ได้ดำ มันแบบว่ามันปกติ ตื่นวังบ่ายสามครึ่งพุ่นนะ นอนยาวตั้งแต่
ำพี่จักรับจะถึง
ก่อน แม่นบ่
อืม
อ๋อพี่เรียนโทรศัพท์เหรอ
อืมพี่จักรับจะถึง
รับค่าโทรศัพท์ รับค่าโทรศัพท์ นอนยาวตั้งแต่หกโมงกว่าๆว่าสิลงเข้าห้องน้ำบ่ไหวอีหลีแบบบ่ได้แรงเมื่อยเทิงเมื่อยเทิงเพลียพี่น้องปวดโตแรงแล้วก็หูอื้อเมื่อคืนช่างแต่งหน้าชื่อดังขนาดนี้สวยอยู่ละ <laughs>
ใช่ มันต้อง
สวัสดีทุกคนค่ะ เมื่อคืนมีใครไปดูบ้างว่ามันน้องสวัสดีน้องลีโอ เล่นที่ไหนรู้วันนี้ อุ้ยตกใจเสียงกระเดื่อง เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน พิมพ์มาหากันแน่ ช่างแต่งหน้ากับน้องยูใครสวยกว่ากัน
น้องยูครับ
อืม หนูสิบแปด ยี่สิบสามเมษา ทันเวทีกองใหญ่อยู่นะ แม่
อุบล
ฮะ ผู้ใดขอเขาร่วมนี่ โอ้มือถือ <laughs> เอาเมื่อวานมันครับ ขอบคุณนะคะ ถ้าน้องยูโรมิดเกียร์รอเชียร์เลย โอ้ ขอบคุณนะคะ สปีดนู้สิได้บ่น้อง แต่เว้าเทิงหารู้สึกก็ยังงงอยู่พี่น้อง บีส่งรูปให้แล้วนะในเฟซอุ้ยขอบคุณนะคะ เอาพี่บีไปอยู่ใช่ไหมเมื่อคืน เออใช่ใช่เห็นพี่ยืนถ่ายเพลงอันนั้นใจแต่งอยู่ อ๋อสาพาวเหรอ โอ้ย ทุกคนคะอยากถามความรู้สึกทุกคนที่นั่งดูไลฟ์สดมากว่ามีใครง่วงเหมือนหนูไหม มีใครอยากนอนเหมือนหนูไหม ทำไมหนูอยากนอน ฝากเอ็นดูน้องหน่อยนะทุกคนกระแสขึ้นมาแน่นอนหูแม่
ผู้ใด แม่ใด
<laughs> แล้วอยากให้ลงมีดแกนะ เขาร้องเพลงอะไรกันเนี่ย
อุบล
ฮะ
อุบลเฮืองเฮานี่นั่นน่ะ
อ๋อ มุงน่ะมีแล้วรอน้องตอบนะทุกคน โอ้โห โอ้
ใคร
โอ้ น้องยูจะมีแนวจะได้ลงละครจอแก้วบ้างไหมคะ โอ้กำลังจะเปิดกล้องค่ะ ช่องช่องวันนะคะ ที่ที่หนูถ่ายลงกับพี่นุกอะ สวัสดีค่ะ ทักแชทหลังบ้านทิ้งไว้แล้วนะลูก ขอบคุณค่ะ สวัสดีน้องยูกิ อรุโนไทย แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนกรีดตาอยู่ เออ จึง
คือรู้ว่าจึง
วู้ยาวกว่าเมื่อคืนนี่อีก รักนายห้างมากที่โอกาสขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่มีค่ะ คิดถึงมากคิดถึงแม่จีนด้วย อยากอยากไปร้องเพลงกับแม่มาก มันเป็นปีแล้วบอก ปีกว่าๆแล้วมั้ง โอ้มีฮอดล้อมวงเนาะบัดนี้ของล่าง ว่าเธอทอเกียรติเหรอ
โป่งล่าง
วงล่าง เลยเหรอ คิดถึงนะ
ไม่น่าจะเปิดเอาหรือเปล่า
คิดถึงนะคะพี่มิกอัดหน้าจอไปฝากแม่จินหน่อยว่าหนูคิดถึงแม่จินมาก หนูอยากเจอแม่จินมาก
หนูคิดถึงมากหนูไม่ได้เจอนานแหละ
ใช่ดูคลิปแม่จินทุกวันน่ะดูใน TikTok ดูอันล่าสุดที่ไปกับพี่ไทยทศมิตรน่ะ โอ้เขาจ้างโปงล่างมากบอก
อืมพี่ว่าเขาเปิดใช้เคียงเสียง
อ๋อ
คิดว่า
แต่ว่าเหมือนดนตรีสดมากเลยนะ
มันต้อง
เมื่อคืนเจ็บท้องค่ะก่อนสินอนกินทุเรียน
เลิศ
สถานีต่อไป เฟซบุ๊ก บจ้า เดี๋ยวรอให้ติดขนตาก่อนค่ะเพราะ Facebook ไม่มีฟิลเตอร์ Facebook ไม่มีฟิลเลอร์ งานคืนนี้สู้ๆนะน้องอยู่งานเมื่อคืนคงเหนื่อยล้าน่าดูพี่นั่งดูเฉยๆก็ยังล้าเลย ใช่ค่ะมันดึกมาก อีตัวแม่แม่แห้งแบบว่ามันดึกแห้งอ่ะ พี่กลับตอนไหนคะหนูไม่เห็นเลย เพราะว่ารถมันอยู่หลังร้านเลยไม่ได้เจอกันอีก รถกระยางหัวบัดนี้
ตะลิโจนค่ะ
ไปเฟซดีบ่ ไลฟ์เฟซดีไหมทุกคน
คิวท่านไหนมี
สวยมั่นใจมากเพราะว่าตาเสร็จแล้ว
รู้ไงว่าเสร็จ
พี่กับแม่แม่เดินออก มาหน้าร้านเห็นรถหนูวิ่งออกไปพูดโอ้